เวลาทาง startup เข้ามาคุยกับนักลงทุน Venture Capital นะครับ นักลงทุน Venture Capital เนี่ยส่วนใหญ่ก็อยากจะรู้ว่าธุรกิจของน้องที่ทำมาเนี่ย มีความสามารถที่จะเติบโตได้ดีเท่าไหร่นะฮะมี Product ที่ดียังไงนะฮะโดยหลักแล้วเนี่ยนักลงทุนก็จะถามข้อมูลหลักๆอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะฮะที่ทาง startup ควรจะเตรียมข้อมูลมาเล่าให้กับนักลงทุนฟังนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย startup ควรจะมาชี้แจงให้เห็นให้ชัดเลยนะครับว่าตัว Product ของตัว startup เนี่ยจับตลาดความต้องการอะไรที่มีอยู่ในปัจจุบันนะฮะ แล้วก็สามารถโชว์ได้เห็นด้วยก็ดีว่ามี traction นะฮะ เป็นอย่างไรคำว่า traction เนี่ยยกตัวอย่างเช่นนะฮะก็อย่างเช่นว่าจำนวนดาวน์โหลดสมมติถ้าเราเป็นแอปพลิเคชันก็อาจจะบอกว่าจำนวนดาวน์โหลดปัจจุบันนี้มีกี่ดาวน์โหลดแล้วนะฮะแล้วดาวน์โหลดอย่างเดียวอาจจะไม่พออาจจะต้องบอกด้วยว่าไอ้คนที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย เป็นคนที่มาลงทะเบียนใช้งานอยู่กี่คนนะฮะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของการดาวน์โหลด แต่ถ้าบอกได้ด้วยว่ามี revenue เกิดขึ้นแล้วสร้างรายได้ด้วยแล้วเนี่ยยิ่งดีอย่างมากสำหรับนักลงทุนนะครับอันที่2นะฮะถ้าเรามี Product ดีอย่างเดียวมันก็อาจจะไม่จำเป็นว่านักลงทุนอาจจะสนใจก็ได้นะฮะเพราะถ้ามี Product ที่ดีแต่ถ้าตลาดมันเล็กเนี่ย นักลงทุนอาจจะไม่สนใจได้ดังนั้นเราควรจะบอกกับนักลงทุนด้วยว่า service ของเราเนี่ยมันจับตลาดอะไรและตลาดนี้มันมีมูลค่าใหญ่แค่ไหนมีศักยภาพที่สามารถไปสร้างรายได้เป็นเท่าไหร่จากตลาดนี้นะครับ อันที่3นะฮะก็คือการเติบโตของตัวธุรกิจนี้ด้วยนะฮะถึงแม้ว่ามีตลาดที่ดีแต่ถ้าธุรกิจนี้มันไม่เติบโตเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะไม่สนใจนะครับเพราะว่านักลงทุนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็หวังว่าการลงทุนของเขาในอนาคตมันจะเติบโตสูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะทาง startup ก็ควรจะชี้แจงให้เห็นได้ว่าแผนการเติบโตของบริษัทเนี่ยจะเติบโตไปในทางไหนก็ต้องมีแผนที่ชัดเจนมาให้นักลงทุนได้ทราบด้วยนะครับข้อที่4นะฮะก็ เป็นเรื่องปกติถ้าเราทำได้ดีนะฮะก็จะมีคู่แข่งขันเข้ามาแข่งกับเรานะฮะ startup ก็ต้องมีแผนมาบอกนักลงทุนว่าอะไรเป็นข้อแตกต่างที่ทำให้คนอื่นมาแข่งขันกับเราได้ยากหรือว่าถ้าในอนาคตมีคนมาแข่งขันกับเราแล้วเราจะแข่งขันกับเขาด้วยวิธีใด เรามีข้อได้เปรียบข้อดีอย่างไรที่ทำให้คนอื่นมาแข่งขันกับเราได้ยากส่วนข้อสุดท้ายข้อที่5นะครับสิ่งที่นักลงทุนอยากรู้เป็นอย่างมากก็คือเกี่ยวกับตัวผู้ร่วมก่อตั้งของตัว startup คือนักลงทุนก็อยากทราบว่าผู้ร่วมก่อตั้งทั้งหมดเนี่ย มีความรู้ความสามารถรวมถึงประสบการณ์ในเรื่องที่ทำเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะครับคือไม่ว่าจะมีไอเดียดียังไงนะครับมีการตลาดที่ดีอย่างไรแต่ถ้าตัวผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยไม่มีความรู้ความสามารถก็มีโอกาสที่จะพาบริษัทไปสู่ความสำเร็จได้น้อยลงนะครับ